โอ้สวัสดีชาว YouTube ทุกคนครับผม
มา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 บอก
อยู่กับผมครับ จอรถไถซิ่งครับโอ้พี่น้องแย่เลย
มาบอก กินกันมันคือ
เสียสารเราเนี่ย สูบน้ำออกจากจากข้าวครับนี่ เทวดาไม่เป็นใจครับนี่ฝนตกอีกแล้วโอ้โหพี่น้อง รถไถก็จะท่วมเลยนี่ทำไงดีนี่
ไม่หวาน
แย่เลยแย่เลย <laughs> แย่เลยนี่เสียทิ้งก็ ไปหาบานปลามากินก็ไม่ได้ได้แต่หอยครับนี่ หอยล้นๆเลย
จักอยู่แล้ว
ดูครับนี่ตั้งสูบสูบน้ำฝนตกครับนี่ น้ำมันก็แพงครับ แบบนี้แบบนี้เย็ดเข้เย็ดเข้เย็ดเข้
ไว้วันนั้นมันก็น่าจะเออ
ดูครับนี่
จะมาบอกว่าเออ
เมื่อกี้แห้งแล้วครับฝนมาแม่เดียวรู้เรื่องครับนี่
ก็วันที่สิบวันเลยว่าหายแล้ว
ดูครับนี่รถไถก็จะท่วมแล้วครับนี่
มันยัง
คืนนี้ไม่แน่ครับเหลือแต่เหลือแต่ท่อ
มัน
ดูครับ
บอกเองก็เคยรู้ไอ้
น้ำอย่างนี้ดูครับฝนขาวโจ้แล้วครับดูทางโน้นทางโน้นขาวมากเลย
ใช่มัน
นะครับ ก็มาสูบเล่นๆให้เด็กมันดูครับนี่ น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะน้ำมันเยอะครับนี่ ก็แค่เรื่องสามสิบสองบาทอะชิวๆอะ <laughs>
แพงชิบหายน้ำมัน
ก็จะเปิดได้นี่แจมเลยเนาะถ้าเปิดได้ไม่ต้องสูบแจมเลยแจมตลาดเลย
ไปมันก็ตันอีกแล้วไปไม่หมด ตันอยู่ตรงนี้ มันอยากจะเปิดลงคลอง
แล้วท่อสีงั้นเขาเปิดยังท่อกันอะตรงมุมลงมามึง ไม่คนปิดอะไรคืนนี่
ไม่แน่ใจยังไม่ได้ไปดู น่าจะเป็นปกติมันไม่น่าอย่างนั้นหรอกไม่งั้นไปหมดแล้วหรอก
พี่น้องยับเลยครับนี่ฝนตก สูบน้ำไม่ได้แล้ว ดูอะแป๊บเดียวดูอะเนาะบุ๊บท่อเลย
กูทำไมติดโลโก้เนี่ย ไอ้ รถเลยมาลงในกันหน่อย ทุบลงเอานาโตแม่มันติดว่า
แต่ของมึงอะไรของมึงมันมันมันไม่มีน้ำเดี๋ยววิ่งนั่นอะ
บัวน้ำมันเอาขึ้นยากไงจะทำตรง รอดูหน่อยไม่เหมือนนาดำเนี่ย นาดำกับนาหวาน
เสียสารเคลียร์เลยครับผมข้าวก็ถูกครับผมฝนก็ตกอีกแล้ว
นี่คือไปใช้มัน
เนี่ยจะมีซ้ำรอบสองแล้วพี่น้องดูทรงมาแล้ว
มันแน่แน่ว่าคน มีพาย
<laughs>
กาดีใจคนมีพาย
เสียทิ้งแก้ผ้าแล้วเปิดภาพเลยภาพเลยภาพเลย
ไม่หนอกคิดว่าใส่กางเกงยีนมาอย่างดีเนาะใส่เสื้อแขนยาวมาอย่างดีไม่ถึงจะถอดเลยตัวเปล่า เลยฮอเลย
นี่ครับฝนตกแค่แป๊บเดียวครับดูครับน้ำแพลบเลย จอดเลยครับสูบซิ่งจอดแล้วครับนี่ คืนนี้จะท่วมไหมเนี่ยคืนนี้ ดูครับสภาพ หมดกันครับฝนตก แย่แล้วฝนตกแย่แล้ว นะครับเจ้าข้างๆเขามันยังไม่ขอเขาขอเขาเปิดได้ในแจมนะครับนี่
ถามอยู่มันจะวานข้าวจะอะไรไหม วานในวานตรง นี่จะไปเปิดน้ำใส่เยอะๆเยอะๆไป
ฝนไม่น่าจะหยุดนะพี่น้องฝนน่าจะมาต่อเนื่อง
คุยกับเที่ยงหรือวะในวานแกรีบานจะได้เปิดน้ำลง
ไปไหน
เปิดลงนี่บ้างให้ไปขุดลงท่อ
นี่มีท่อทางนู้นมีท่อไหม
ให้ลงไปคอยที่พนมที่พนมที่พ่อมันพุพังไว้ตรงมันตันหมดละมั้ง
มีท่ออยู่ไม่ต้องเอาลงทางใหม่
ไม่อยากลงเลยธรรมดาตรงไหนวะ เหมือนกัน
ไหน
นี่ทำไม
คัน
ในซ่าน่ะเดือธรรมดานี่
เศรษฐิงว่าหอยคันครับ <laughs>
ด้วย ไม่อยากจะลง แต่สี่ตัวแม่ ใช่มัน
จะดีกว่าจะรีคันกูพอคันแล้วเพิ่ม
แล้วท่อลงมานาของเยเยของตะโลมันไหลไหมนะไหลตลอดใช่ไหม แต่มันไหลไม่แรงนะผมเห็นไหลเบาๆเอง
ไหลแล้วมันก็ตื้อแล้วเขาไม่เปิดต่อนะ มันก็ติดกันนี่ ตอนนั้นเขาเหมือนเขาจะไม่ให้เปิดอะเขาดันมันกองไว้
ผีกระดันไว้ตอนนั้นผมมาเจอกระดันก็จะหวานเลยไม่ได้หวาน
เออเขาดันต่อหน่อย
แต่ถ้าพาไม่ได้หวานก็คือระเปิดไปเลยเนาะ นี่ต้นตออยู่ข้างบนนู่น
ก็เปิดอยู่แต่ว่ามันก็จักไรไม่ไร
ครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม